วิธีปลดล็อกรหัสผ่านแอป Krungthai NEXT เมื่อท่านใส่รหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานแอป Krungthai NEXT ผิดจำนวน ห้า ครั้ง แอปก็จะล็อกจะไม่สามารถเข้าใช้งานแอป Krungthai NEXT ได้ หรือกรณีที่ท่านลืมรหัสผ่านก็จะไม่สามารถเข้าใช้งานแอปได้เช่นกัน มาดูวิธีปลดล็อกรหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานแอป Krungthai NEXT ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีปลดล็อกรหัสผ่านแอป Krungthai NEXT กรณีลืมรหัสผ่าน กรณีที่ท่านจำรหัสผ่านแอป Krungthai NEXT ไม่ได้ ให้กดลืมรหัสผ่าน ให้ท่านอ่านคำแนะนำในการสแกนใบหน้า จากนั้นกดเริ่มสแกนใบหน้า ให้ท่านเริ่มสแกนใบหน้า โดยขยับใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนดจนกรอบเป็นสีเขียว และทำตามคำแนะนำที่ปรากฏบนกรอบจนสแกนใบหน้าสำเร็จ ให้ท่านตั้งรหัสผ่าน หก หลักเพื่อเข้าใช้งานแอป Krungthai NEXT ให้ท่านกรอกรหัสผ่านอีกครั้งเพื่อยืนยันรหัสผ่าน จะเข้าสู่หน้าจอหลักแอป Krungthai NEXT ท่านสามารถเข้าใช้งานแอป Krungthai NEXT สำเร็จ วิธีปลดล็อกรหัสผ่านแอป Krungthai NEXT กรณีใส่รหัสผ่านผิด ห้า ครั้ง เมื่อท่านใส่รหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานแอป Krungthai NEXT ผิดจำนวน ห้า ครั้ง หน้าจอจะแสดงข้อความ ท่านใส่รหัสผ่านผิดเกินจำนวนครั้งที่กำหนด กรุณาตั้งรหัสผ่านใหม่ ให้ท่านกดตกลง ให้ท่านอ่านคำแนะนำในการสแกนใบหน้า จากนั้นกดเริ่มสแกนใบหน้า ให้ท่านเริ่มสแกนใบหน้า โดยขยับใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนดจนกรอบเป็นสีเขียว และทำตามคำแนะนำที่ปรากฏบนกรอบจนสแกนใบหน้าสำเร็จ ให้ท่านตั้งรหัสผ่าน หก หลักเพื่อเข้าใช้งานแอป Krungthai NEXT ให้ท่านกรอกรหัสผ่านอีกครั้งเพื่อยืนยันรหัสผ่าน จะเข้าสู่หน้าจอหลักแอป Krungthai NEXT ท่านสามารถเข้าใช้งานแอป Krungthai NEXT สำเร็จ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีปลดล็อกรหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานแอป Krungthai NEXT กรณีลืมรหัสผ่าน หรือใส่รหัสผ่านผิดเกิน ห้า ครั้ง ท่านสามารถปลดล็อกรหัสผ่านแอป Krungthai NEXT โดยวิธียืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้า ทำได้ด้วยตนเองง่ายๆ ไม่ต้องไปสาขาธนาคารกรุงไทย ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ